สวัสดีครับอยู่กับช่องดัมซิ่งดินระเบิด นี่ก็มานะครับอนุศาสตร์เทคเตอร์นะครับ วันนี้มาสั่งอะไรป๋าซะหน่อย วันนี้จัดไปนะครับนี่ ฟันปีศาจ เอาไปใส่เจ้ามาร์คเอก เดี๋ยวมาดูครับ เอ๊ะป๋ามันนี่มันสั้นนะ
บล็อกมันก็6-7 พันนะนิ้วมันก็ 3-4 พัน มันต้อง ต้อง
นี่ครับฟันปีศาจ
เริ่มมาดูพี่ดูตัว
5 ฟัน
90 นี่
ไม่รู้เท่าไหร่นะ
ไม่รู้มันเท่ากับ120หรือเปล่าด้วยครับ ถ้าทำจริงๆก็สว่างนั่นแหละ
อันนี้ก็สลัก60ถ้าเอาไปใส่บุ้งกีใหม่ของเจ้าทีเด็ดมักไฟร้อยเรา
ลูกปั๊ม ใช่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 
เอ๊ะทำไมมันสั้นกว่ากันนะ
เออเออเออได้ได้ได้
ต้องใช้ตัวยาวนะครับ
ครับ
เอาตัวสั้นนี้ไปไม่ถึงแน่นอน
ถ้า มา
ครับอยู่กับป่า
สองตัวครับมีหน้ามีหลังเนี่ย
อนุศาสตร์เทคเตอร์ครับบุรีรัมย์
ครับครับครับ มีหน้ามีหลังลองดูตรงอื่นบล็อกอาจจะเสียอาจจะเป็นเพราะนิ้วเพราะเบรก
อะไรครบครัน นี่ก็มาจัดให้เจ้า มักเอก
มันถึงไม่มีแรงเบรกเป็นรอย
ใส่ฟันปีศาจครับเดี๋ยวเอาไปเจาะ
ถ้าเบรกบล็อกไม่เสียมันก็ safe ลงมาหน่อย
ดินดานดินแข็งกันเลย
มันต้องเลือกมาดูครับ
ซื้อมายังไม่ได้เปลี่ยนครับมาฟันเดิมๆรู้สึกว่าจะกินน้ำมันหน่อย
แต่ถ้า มันไม่นอกก็โอเคอยู่ใช่ไหมล่ะ
อันนี้ครับ ซื้อไปเปลี่ยนเลย
แต่ ครับ ครับ ไม่ละอย่างน้ำมัน
มีกรอง 1ลูก
ปตทอยู่นะ
ฟัน1ชุด
เลย
ปีกข้าง 1ชุด
ไม่รู้ โอเคโอเค นั่นแหละลองลื้อมาดูครับ
จะเอาไป ใส่เจ้ามาเอกนะครับ
ครับมีนะลองดู
อันนี้ฟันครับมาแล้ว5ตัว
เพราะมันแปลกมันแปลกอยู่ที่น้ำมันเท่านั้นเอง
พร้อมน็อต
ครับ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 
ป๋าอยู่คนเดียวครับวันนี้ ลูกค้าเข้ามาเยอะ นี่ต้องเอาไอ้ของโคมัสุนะครับไปใส่แทน ความยาวมันไม่ได้นะครับ ไปแปลงใส่นะครับ
ของเดิมกับของโคสุนะครับสลับของเก่าเนี่ย
เจ้า นะ
สไตล์นี่มันของโคสุครับ
ให้ความยาวมันได้อ่ะ
เนี่ยของเดิมกับโคสุครับ
ครับ ได้แล้วสลักบูท บูทอีก4ตัว เดี๋ยวได้บุ้งกีใหญ่แล้วครับเจ้าที่เด็ดมักไฟร้อยเรา
บูธนี่จะเอาเป็นบูธธรรมดาหรือบูธปีก
ฮะ
เป็นบูธปีกหรือบูธธรรมดาครับ เป็นมันมีปีกแล้วเอาบูธธรรมดา ใส่ตัวนี้
ไม่เข้าใจ
หรือเป็นบูธตรงๆธรรมดา
บูดไงมันหยัดไป ผมก็ไม่เข้าใจอ่ะ
อันนี้ตัวปลายบูมแล้วอ่ะ
ฮะ ไอ้ตรงหูบุ้งกีอ่ะ บุ้งกีตัวนี้มันเป็น65มาไง ที่เราจะเอาไปคว้านแล้วใส่เป็นบูท 60
โอเค ใช้กี่ตัว
4
ซีนเสื้อดำไม่ต้อง
ไม่ต้องเนาะ
ไม่ต้อง
ครับ
ครับ
4ตัว ใส่บุ้งกีใหญ่ครับ นี่ก็จะเอาเจ้าที่เด็ดมักไฟร้อยเรานี่ขุดดินครับขุดดิน เพราะว่ารถดำเรา มีจำนวนจำกัดรถดำมีอยู่5ถ้าเอาเจ้าSK 200ด้วยมักเอกเราไปขุดก็ รถดำไม่พอนะครับในการสิ้นเปลืองน้ำมันก็จะ เยอะนะครับเพราะว่าต้องจอดรอ ทีนี้เรามาวางแผนกันใหม่ครับเอา ปุ้งกีนะครับที่เขาแถมมานะครับของ120เอามาใส่เจ้าทีเด็ดมักไฟร้อยเราทีนี้ก็เอาเจ้าทีเด็ดนี่ขุดดินใส่รถดำ ก็วิ่งได้เลยครับรถดำ5-6 คันนี่สบาย ส่วนเจ้า มักเอกเราก็นี่ครับใส่ฟันปีศาจ ทีนี้เราจะไว้ขุดสระหรือว่าทำงานชั่วโมงนะครับเจ้ามักเอก ถ้ามีงานปากบ่อเราก็เอามาวิ่งนะครับเอามาวิ่ง เอามาช่วยเจ้ามักไฟ ถ้างานแค่100-200 เที่ยวนี่ใช้เจ้าที่เด็ดเลยครับ นี่ต้องวางแผนกันใหม่ กำลังให้ป๋าจัดให้นะครับนี่น่าจะ มีหลายอย่างนะครับที่จะต้องมาซื้อนะครับมีสายอีก2 เส้น กรอง ก็จะ กรองของเจ้ามักเอกนะครับกรองอากาศ1 ลูก นี่ก็ได้แล้ว ไดฟันกับสลัก แล้วก็บูทนะบูท เดี๋ยวรอให้ป๋าแกจัดให้ก่อน
มีอะไรพี่ แค่นี้
ฮะ
แค่นี้ใช่ไหม
ยังเหลืออีกเยอะ
เลยโอเค
จัดให้เขาอีกก่อนก็ได้
จ้ะ อ๋อได้
เดี๋ยวผมถ่ายไปเรื่อยๆก่อน
เอา ไลฟ์ ครับผม
เอาเขาสั่งอะไรจัดให้เขาก่อนไป
นี่ไงเห็น อ๋อโอเค มันน่าจะมาฟันเล็ก
นี่สลักมีทุกรุ่นนะครับ
น่าจะมีอยู่ครับ
ที่ร้านอนุศาสตร์แทรกเตอร์ ขาดเหลืออะไรก็แวะมาดูนะครับที่บุรีรัมย์ นี่ก็มานะครับนี่ แกเปิดทุกวันนะครับ
มันอยู่บนที่
ไม่มีวันหยุดนะครับป๋านี่ ร้านเล็กๆครับแต่อะไรนี่แน่น มีทุกอย่างให้เลือกชม อัดสายอัดอะไรก็มาอัดได้เลยนะครับนี่ร้านอนุศาสตร์แทรกเตอร์ ไอ้บอกว่าเน้นคุณภาพ เน้นคุณภาพแล้วก็ฝีมือนะครับรับประกัน
ของมันเข้า
เนี่ยดูครับ
ที่หลักการเรียบร้อย
สายนี่แก บอกว่าเอาไว้เป็นที่ระลึก นี่อายุก็ไม่ต่ำกว่า50-60 ปีแล้วครับสายตัวนี้ใช้จนคุ้มครับนี่
เอาไปเลย
แกไม่ทิ้งนะแกไว้โชว์เลย อยู่คนเดียววุ่นเลยครับป๋านี่ ไม่ยอมหาลูกน้องเลย
ก็เหมือนมี มันเช่าอ่ะมีวิตามินอ่ะ กินแล้วสดชื่นรส
อ่ะ
แล้วก็สดชื่น
ครับ
ใส่ได้ทุกรุ่นครับ
น้ำมันเครื่องรุ่นใหม่
ได้ แล้วของมันเร็วเนี่ย เกณฑ์อย่างเงี้ยรับรองบางที
อันนี้ถังเท่าไหร่
เราไม่รู้ไปซื้อ 1,500
1,500
ก็ลิตรไม่ถึง100เฉลี่ยมัน
เอาให้
นี่
ของผมเอาถังหนึ่งด้วย
ครับผม ไปใช้รับรองได้ เครื่องสะอาด ต้องล้างออกหมดแหละไอ้ที่ขมเมา
ครับ นี่มาซื้อหลายอย่างครับวันนี้
บอก
หลายอย่างหลายชิ้นเลย
ฝากเอาไว้อยู่ไอ้ขนส่งไอ้ก็เลยไทย
หมดเท่าไหร่อีกดอกน้อนี่พี่น้อง
มันใส่ฟันมาพร้อมผมเป็นใส่ฟันธรรมดามา
ก็จะมีกรองอากาศอีกหนึ่งลูกนะครับสำหรับเจ้ามาร์คเอกเรา มาร์คเอกก็จะได้ฟันนะครับวันนี้ฟันไปหนึ่งชุดกรองอากาศ ปีกน่าจะสั่งปีกด้วยหรือเปล่าเนาะปีกตัวนั้นมันจะหมดแล้ว เดี๋ยวถามราคาดูก่อน แล้วก็จะเป็นน้ำมันเครื่องนี่จะเอาน้ำมันเครื่องตัวใหม่นี่ไปใช้นะครับนี่ อยากจะบอกว่า สุดยอดนะครับน้ำมันเครื่องตัวนี้เดี๋ยวเอาไปลองสักถังหนึ่ง1,500 บาทครับตัวนี้ แล้วก็จะมีอัดสายนะครับ เจ้ามักไฟอัดสาย2เส้น เดี๋ยวต้องโทรถามช่างก่อนวันนั้นบอกสเปคมาอยู่ แต่ผมจำไม่ได้ อันนี้เดี๋ยวมาเดี๋ยวเรา จะโทรถามช่างก่อน สาย2เส้น
ครับเพราะว่า อนุศาสตร์ โทรหาไอ้อ้วนไม่เห็นรับสายเนี่ยติดต่อให้หน่อยที่ให้โทรหาผมหน่อย
ส่วนมักไฟก็จะได้สลักไป2ตัว
โทรไปมันไม่รับ
แล้วก็บูทอีก
4-5 รอบเลย
4ตัว นี่ก็จะไปควาน
ไม่ใช่จะติดต่อมันพอดี
ล้างไอ้ตัว
นี่เอาไอ้พวกฝากไว้ตอนนี้ลูกค้าก็จะมาซื้อ
ปุงกีใหม่เป็นสลัก 65 นะครับ
ติดต่อไม่ได้
65ทีนี้เราจะยัดไอ้ตัว60 นี้ไปก็จะเปลี่ยน
ให้โทร ได้ด่วนหน่อยด่วนหน่อยให้โทรกลับมาหาผมด้วยจ้ะจ้ะ
ทีนี้เจ้าทีเด็ดมักไฟก็จะมีปุงกีอยู่2ตัว ถ้าไปทำงานชั่วโมงว่าตีต้นไม้ต้องใช้ปุงกีน้อยนะครับปุงกีเล็ก แต่ถ้าจะขุดดินเราก็ต้องใส่ปุงกีใหญ่
ชุดปากมันก็ประมาณ1,000
นี่ก็ เอาให้เต็มสเต็ปเต็มรูปแบบนะครับ นี่ทีนี้เราก็ วางแผนกันให้ดี งานเล็กๆน้อยๆจัดเลยครับเที่ยวที่เด็ดมักไฟ
120ก็ตัวเดียวกันแล้วครับ
เช็ครั่วซึมให้มันดีก็สุดจัดแล้วครับคันนั้น
5,800
ส่วนนี้ก็อยู่กับอนุศาสตร์แท็กเตอร์นะครับ
จ้ะ
มาเอาอะไร
SK 100
น่าจะหลายอย่างอยู่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ใครที่จะอัดสายหรือว่าซื้ออะไรแมคโครมีทุกรุ่นทุกขนาด นะครับ แวะมาดูกันเลยที่อนุศาสตร์แท็กเตอร์บุรีรัมย์ครับ ป๋าแกบริการดีครับ มีอะไรแนะนำนะครับ แต่ถ้าเรื่องอัดสายนี่แกบอกว่ารับประกันคุณภาพ เอาสวัสดีครับผม